กราบสวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ผม เค ไอ ดี วี ครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟอ่าเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ก่อนนะครับ โอเค เซิร์ฟนี้ก็ผมจะมารีวิวก็แบบสนุกมากเลยนะครับ บางคนก็แบบสนุก บางคนก็คิดแบบไม่สนุกนะครับ ถ้าพวกคุณมีแล้วก็ขออภัยด้วยครับ ผมมารีวิวสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ สำหรับผมมันสนุกมากเลยครับ โอเคครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับกันก็กด play ไปเลยนะครับ
เปิดอย่างนี้แล้วก็ เท ลงไปอย่างนี้
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลบก่อนนะ โอเค ลบก่อน แล้วเราก็จะมาเพิ่ม ไอ พี ใหม่นะครับ ให้พิมพ์ตามผมเลยครับ เอ่อ ชื่อ name อัน อัน อันข้าง อันแรกนะครับ name ครับ ชื่อ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะตั้งเป็น apvp นะครับ dot a dot pvp นั่นเองครับ ก็ ก็ อ่า อันข้างล่างอย่า ให้พิมพ์ตามผมนะครับ ไม่ใช่พิมพ์แบบ ไม่ใช่พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ โอเคครับ โอเค พิมพ์ตามผมเลย A P V P นะครับ dot d d n s dot net นะครับ พอร์ตไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ส่วนพอร์ตเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยว โอเคครับ แล้วก็คุณจะกด save หรือ play ก็ได้ครับ ผมจะกด play แล้วกันเนาะโอเคนะครับ อันนี้คือผม ผมมีรหัสแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่รหัสแป๊บหนึ่งเนาะโอเค ได้แล้ว ก็วิธีการสมัครครับง่ายๆครับ R E G I S T R แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยรหัสอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนล็อกอินก็แบบทับ L O G I N แล้วก็ตามด้วยรหัสอีกนะครับ เป็นอะไรตามด้วยรหัสครับ ก็วิธีจะเล่นครับ ก็อันนี้คือไอกล่องครับ นี่คือแนวเอาชีวิตรอดนะครับ อัน อัน อันกล่อง ไอ ไอกล่อง กล่องเก็บของนี้เป็นสวายพวกเกมพวกสกายวอลนั่นเองนะครับ อันที่สามก็คือแบบ พี วี พี นะครับ K เอ้ย พี วี พี นะครับ อันที่สามนะครับ ถ้าของคุณไม่มีนะครับ ให้คุณไปที่ เอ่อ นี่ก็ได้นะครับ ให้เดินตรงมาเลยครับ มันจะมีหุ่นสามตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อันแรกก็จะเป็นเอาชีวิตรอด อันที่สองก็ Survival Game คือแบบ ไอ Sky War นั่นเองครับ อันที่สามก็คือ พี วี พี นะครับ แต่ผมขอเลือกอันที่สองดีกว่านะครับ ผมจะไปเล่น Sky War ให้ดูก่อน
สงบแล้วก็อบอุ่นดีซะด้วย
โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ก็โนบิตะไงเล่า
โอเคนะครับ พอเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตรงสปาวก็เล็กนิดหน่อยนะครับ โอเคเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นการวาร์ปออก การออกไปนะครับ วาร์ป วาร์ปไปที่กลับที่เดิมนะครับ ที่เรามาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือเอา เอาตัวรอดให้ได้นะครับ ถ้ามีคนเล่นด้วย หรือชวนเพื่อนคุณมาเล่นเลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เออ เดี๋ยวดูดิเขาจะเล่นนะ อยากจะเล่นโชว์จ้ะ
ช่วยด้วย อะไรเนี่ยโอ๊ย
เข้าไปแล้วก็ไม่รู้ออกไงนะครับ ผมก็ลืมแล้วอ่ะ ลองให้เขากดเข้าดิ กดเข้าเลยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยว เผื่อเขาตามมา เดี๋ยวดูก่อนดิ จะตามมาหรือเปล่า โอเคครับ เขาตามมานะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลย จะ เราจะเอาตัวรอดให้ได้นะครับ ก็แบบนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ
ไม่ขยับเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เราก็ไม่สามารถเดินไปไหนไปไหนนะครับ เดินไปไหนมาไหนได้นะครับ เนี่ยจนกว่าเวลาจะเริ่มเริ่มนะครับ โอเค
ถ้าไม่ทำชั้นรองพื้นให้แข็งแรงแล้วก็แย่เลยนะเฮ้ยตึกเหรอตึกเหรอ อย่าพูดบ้าๆแบบนี้เราก็ถูกฝังก็เป็นจะตาย
โอเคนะครับ
ไม่ยอมไม่ยอมมาฉันอยู่ในนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะให้ฉันออกไปก่อน นี่ยกโทษให้กับเขาด้วยนะ โอ้ยยังไม่พอยังไม่พอ
เดี๋ยวแป๊บ โอเคครับ ก็ให้เรา ดู ดูอันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะครับ ให้เราเปิดกล่อง มันก็จะมีของให้นะครับ คล้ายๆสกายวอลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแป๊บใส่ของก่อน โอเค ถือไว้ ถือไว้ ก็เอาชีวิตรอดให้ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะ ครับ ครับเอาเฮ้ยเจอเจอแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ Ender Pearl นะครับ เอาไว้ปาใส่คนอื่น คล้ายๆพวก Snowball อะไรแบบนี้นะครับ คุณดู คุณดู อือหือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ฟันฟันฟัน เอาดีครับ เอาดีครับ โอ้เขามีดาบอีกเอ้า โอ้ เราเป็นผู้ชนะนะครับ ก็สงสัยเมื่อกี้คงจะแหลกนะครับ เราก็ชนะตั้งนานแล้วน่าใช่นะ ก็สำหรับคนที่ชนะนะครับ ก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับคนแพ้ก็จะยืนอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค เราไปเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับ
เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บ อืม อยู่ไหนวะ เราดู เดี๋ยวเราค่อยดูดีกว่า
ดูทีวีนะครับ โอเค ก็มันก็จะไม่สามารถขยับไปไหนอีกนะครับ ถ้าเราออกมานะครับ ให้เราใส่รหัส ล็อกอินก่อนเลยนะครับ โอเค หรือคุณจะเอาตามผมก็ได้นะครับ มินิเกมต่อไปก็